สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็มี หอมหอมหัวหอมแดงนะคะ หอมกระเทียมพริกนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้งแช่น้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำมะนาวเขียวนะคะ มะนาวเขียวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ใช้มะนาวเขียวมันจะหอมนะคะ มะนาวน้ำมะนาวเขียวแล้วก็กะปินะคะ อันนี้คือผักลวกนะคะ มีเกลือแล้วก็ น้ำตาลนะคะ อันนี้คือน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ อ่ะ เรามาตำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่กระเทียมนะคะ ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะตำนะคะเพื่อนๆ ตำตำตำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ นี่เป็นกะปิกุ้งอย่างดีเลยนะคะเพื่อน ใส่กะปิลงไปแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ เพื่อความแหลมนะคะเพื่อนๆ ออกรสชาตินะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือเราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เกลือก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเติมอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็จะตำ เดี๋ยวเราก็จะชิมดูนะคะว่าไม่พอหวานหรือว่าเปรี้ยวนะคะ เราก็จะเติมอีกนะคะเพื่อน ก็จะคนอย่างนี้นะคะเพื่อน นี่จะชิมดูสัก เล็กน้อยว่าต้องเติมอะไรบ้างนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ เปรี้ยวเผ็ดหวานพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะ ตำง่ายมากเลย น้ำพริกกะปิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็อย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆมีเท่านี้นะคะ ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะเพื่อนๆ ไม่ใส่น้ำปลา ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่แต่เกลือกับน้ำตาลกะปิมะนาวนะคะ แล้วก็พริกนะคะ แค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ น้ำพริกกะปิง่ายๆนะคะเพื่อนๆแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่คือผักลวกนะคะ ผักที่ปลูกเองในสวนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ คิดดีได้ดีนะคะเพื่อนๆ ทำดีก็ได้ดีนะคะ